สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสลามกันนะคะ อย่างที่หนึ่งเรามาเตรียมกันเลยนะคะ ถ้วยค่ะ ต่อไปก็ช้อนนะคะ นี่ค่ะ ช้อนตวง แล้วก็ช้อน คนนะคะ อย่างต่อไปก็กาวน้ำใสนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็ครีมอาบน้ำค่ะ ใช้อันไหนแบบไหนก็ได้นะคะ ที่เป็นครีมอาบน้ำนะคะ อย่างต่อไปก็น้ำเปล่านะคะ อย่างต่อไปก็แป้งนะคะ แป้งเย็นเภสัช นี่นะคะ อย่างต่อไปอันสุดท้ายก็เบบี้ออยล์นะคะ เนี่ย เรามาเตรียมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่หนึ่ง ถ้วยนะคะ เราจะใส่กาวน้ำใส นะคะ ประมาณเท่านี้นะคะ ว่าจะใส่กาวเท่าไหร่ที่ ต้องการก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ ส่วนอย่างต่อไปนะคะก็ใส่น้ำนะคะ ช้อนตวงนะคะ ช้อนเล็กๆก็ได้ค่ะ ประมาณเท่านี้นะคะ เสร็จแล้วก็คนเลยค่ะ คนให้มันเข้ากันนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็คนเสร็จแล้วนะคะ พอคนเสร็จแล้ว ให้มันเข้ากันเลยนะคะ นี่ก็คนเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ แชมพูแล้วก็จะมาใส่ครีมอาบน้ำกันนะคะ ใส่เท่านี้นะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แค่น้อยๆ ก็คนเลยค่ะ ที่จริงนะคะ ใส่แชมพูนะคะ แต่ก็ลองใส่ครีมอาบน้ำดู สูตรนี้ทำง่ายค่ะ แต่ถ้าใส่ ที่จริงใส่แชมพูนะคะ แชมพูสระผมอะไรก็ได้ แต่นี้แค่ลองมาทำดูว่า อะไรจะเป็นยังไงบ้าง ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ คนๆจนให้มันเข้ากันเลยนะคะ ไปก็จะมาใส่ต่อไปนะคะ มาใส่แป้งกันเลย 2 ช้อนนะคะ ช้อนแรกใส่เท่านี้ เท่านี้นะคะ ช้อนที่2ก็คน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 
คุณลายมาเล่นแป้ง
ก็คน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 ให้มันเข้ากันเลยนะคะ
ยาวเลย
ใส่ต่อไปก็ใส่เบบี้ออยล์นะคะ ใส่เท่านี้นะคะ ก็คนคนคนให้มันเข้ากันนะคะ ต่อไปนะคะ ก็ปล่อยรอให้มันแห้งสัก 5 นาทีนะคะ
ห้องเดียวนะครับ
อันนี้ก็ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ สูตรนี้แข็งแล้วนะคะ ไม่ถึง 10 นาที ก็คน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 อย่างนี้นะคะ เอาแรงๆหน่อยนะคะ แบบคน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 ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนให้มันหมด ถ้วยเลยนะคะ คนๆจนให้หมดถ้วยเลยนะคะ นี่นะคะก็ได้แล้วนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะด้วย
มาดู กระเป๋าที่ดีมาดู
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เปล่า
บ๊ายบาย
ไปอาบน้ำ